ผูกจะแขนวะ
แขนเดียวนั่นแหละผูกแขนเดียวนั่นแหละ
สองแขน
สายยังตาล
ถ่ายได้บ้าง
ไอ้ผูกอันสู้ขวัญลูกไส้ไปทหารจ้า ทหารเกณฑ์ผัดหนึ่งทหารเรือจ้า
เรียนด้วยหรือเปล่าทหารฮะ
ไอ้ไอ้พ่อนดังๆเนี่ย
ไม่ได้เรียน
พ่อนดังๆนายสิได้ไปถึงในพ้นในพันเพิ่น
เออจะได้ก้าวหน้าจะได้ไปถึงในพลในพันคนไหนให้สมหวังทุกประการสาธุ
อ่ะพ่อ
ไม่มีแบงค์นะ
พ่อพ่อบอกผิด
พ่อไม่มีแบงค์นะ
มีแต่ความรักให้
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ เวลาไปอยู่ในค่ายอะไรก็ต้องดูแลตัวเองนะลูก ดูแลตัวเองให้ดีแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าได้มีอุปสรรคใดๆขอให้โชคดีมีสุขปลอดภัยทุกประการ
ว่ามันเห็นไหม
อยู่บ้านเพิ่นน่ะ มายายมา
มาพ่อ
มาเล็กมา มาเร็วๆมามา
ที่หนึ่ง
ไปไหนไม่เตียงเตียง
เออ
โอ้ยกูสวนกูสวน
มาอวยพรให้ทหารเกณฑ์เฮาทหารเรือผัดหนึ่ง
งานเรือผัดหนึ่ง
ยายก็นั่งอย่างเต็มที่เลยแหละว่าเนาะเอา
เออนั่งเต็มที่
ไปเลยไปมานะไปในค่ายก็ให้มีความสุขความเจริญนะ เป็นนายร้อยในพันเด้อเอามาอวดพ่ออวดแม่ได้อลูกเด้อติดบ้างติดเบอร์มันพร้อมเลย
โอ้ยไม่เห็นมีใครอยู่บ้าน
พ่อเราจะทำงานแล้ว
ไม่ทำงาน
ไปแวะบ้าน
เข้ามา
กูสวน
มันอยู่ได้ถือมาผีมีคนอยู่ได้ถือมาผีเลย
ค่อยค่อย
แซ่บมาเสียเอาไปลูกกินมันไม่มีอะไรอยู่จักคนก็ตะเลิดเริ่มมาผี
เออไว้นี่นะแล้วเขาถึงกินมาเราจะสนุกกับพี่กิน
มาลุงเบิร์ดมา
ได้ความอดความทนได้ในร้อยในพันแน่นะ
สิชิมอยู่หรอก
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ดีมีงานมีความสุข มีความสุขกันเป็นทหารเป็นราชการขอให้ได้เป็นไงเป็นโตเด้อ
โอ้ยสา
สาธุอ่าปรารถนาสิ่งไหนขอให้สมสิ่งนั้นเด้อ
พ่อแทนที่จะให้หลานก่อนให้อะไรให้ใครที่หลาน
เอาที่หนึ่งคำหนึ่ง
ให้หลานนะพี่
เดี๋ยวแค่
อืมแต่
จะสะดวกได้ครับเลยได้
โอ้พอดีต้นอยู่นี่
สิเมียนฉันตัวสมมติว่ามันจดตอนหลังฉัน
สมมติว่าจุดไม่ถึงนั้นนะ
แม่แดง เอาลูกค้าแม่เออมาเป็นเด็กลูกค้ามาเป็น
เอาแบบเชิญ
มาเป็นมาแม่
ไป มาไม่ถึงวันละจอด
จอกยังไม่มา
กะทิน
จะเป็นใหญ่เป็นโตเด้อ สมความตั้งใจอย่าหวง
กะทิน
สู่เอาแล้ว ใจเด็ดเราได้เฮ็ดจังได สุดยอดแล้ว
สู้ไหมตั้มสู้ไหม
ไปถึงเลย
สู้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 
ตั้มบอกยังงงๆอยู่
ที่หนึ่งเอ็นนี่บ่เกิดเดือนหน้า
สู่ตัวอ้ามาสู่ที่ใด
ข้ามนี่ละ
ถ้ามีต่อแล้วก็ต่อยาวเลยนะตั้ม
ใช่ข้ามนี่แหละมือสองมือไปพัดหนึ่งพัดแรก พัดแรกใช่ว่าเขาเลื่อนมาหลายแล้วนะ
เขาเลื่อนมากนะ
ตอนแรกไม่ได้จับเมษาเมษาก็ไม่ได้จับเลื่อนเลื่อนเลื่อน
ขอประธานกรรมการ
อะไร
แต่หลานเนี่ยของเลื่อนมันไปเกี่ยวอะไรไป
เลื่อนเลื่อนเลื่อนมั้งเลื่อน
เลื่อนที่ข้ามเนาะ
เอาผูกเลยเดี๋ยวเขาผูกสุดท้ายแดงเลยแดง เดี๋ยวแม่ผูกเป็นคนสุดท้าย
เย็น
เอานั่นนุ่นเนี่ยยังไม่ได้ผูกเอ้าไปรีใส่
ได้ดีล่ะ ก็อยากแดกนี้ป่ะ ไอ้แดกได้นี่
เอาแรกแรกแรกเอาแรกไป
แรกก็รวด
แล้วรุ่นแรกเหลือเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเลย
ขี้ขาดไปท่อนก็ขี้ขาดไปแตกไปเลย
เออแลกได้แลกได้เลย
อัน
เอาขอไปแล้ว
ตั้งใจไปแล้วอดทนเอาเด้อบัดนี้เด้อเจ้าของตัดสินใจไปเองเด้
เฮ้ยลูกชายตัวจริงเนาะ ซีเมนตัว
ฝึกแต่ไม่ไม่นี่ล่ะ สองเดือน
เราจะได้รู้ว่าลูกชายตัวจริงเป็นแบบนี้แหละ
จะได้รู้การชีวิต การผ่านแล้วที่ว่านั่นแหละ
อดทน
ที่ว่าแจ้งว่า ที่ว่าแข็งแกร่ง
เขาเห็นยังก็เห็นน้ำเขาละ
เป็นไหนดอก
อย่าฝืน
เอานี่
ทหาร
เขียนอะไร
ไป
เอาให้ชัว
ก็ได้นี่ได้เล่น ได้เล่น ลงพอแล้วพิมพ์
ไปถึงแล้ววันที่หนึ่ง
แต่ว่าเนี่ยจะมันกินหนึ่งเลย
พี่เบียร์มามันรัวสิเอาไว้พรมาหยังมาสั่น
ไปก็อย่าไป
ไว้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนกับสั่นกันแล้ว
แม่พูดไหน
ไม่ไว้พรให้น้องอยู่แล้วจะของไป
เดี๋ยวพ่อเนี่ยน้องอาจจะคว้างความ
ไอ้จะของ
คว้างความแล้ว
น้องอะไรที่สองไปนะ
เดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอารางวัลที่หนึ่งเอง
พี่หาได้ไปละสองสาม
บ่
โอ้สองสามสามสี่ก็สามสี่
ไป ยายที่หนึ่งนะ
ไม่ได้สามสี่นะไม่พอ
ไปโอเคแล้ว
เพื่อนเยอะมีแต่คนรัก ให้ได้เป็นคิดสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้น
เอาผู้ใดก็เลยว่าจะเจ็ดเจ็ด
ได้ยังหมดยัง
รถเด้หมูรถมันสี่ตูนเด้ห้าเจ็ดเจ็ด
เออมาเสร็จแล้ว
เออ
เอาคนรถทะเบียนรถแล้ว
เอากินข้าวได้เลย
แล้วเราไปยึดไปเขา เออก็เลขเจ็ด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 นี่แต่ก็มาเจ็ดเจ็ดเลย
อ๋อแล้วก็ดีอ่ะ โอ้ เขาก็ว่ามันจะมีเมื่อเมื่อเมื่อเนี้ย
คือจะทางอยู่เงิน
จักแล้ว รถมาจูบตูดเจ้าของ
อ๋อ
ก็ซื้อเลยแล้วหาเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
ประธานในวัดยืน วัดยืน
ตั้งใจ
ทดมันมีก็ที่เราให้ประแดง
หนักนิด
โอ้เจ้ายืนสระยะ
นะ
พี่เด
บารมีที่ก็ขอให้ผอมๆนะ
เออเจ้ายืนสั่นแหละ
อย่าอ้วนกลับมานะ
ผูก้อนมือ
ก็ผอมๆก็ผอมๆหล่อๆเด็ดๆใช่
ก้อนมูให้ยืนก้อน
อดทนนะ อะไรต่างๆก็ต้องอดทน
ได้แต่มันจับกอง
เอาสิ่งแกกลับมาได้
จริงๆเขาแจกพวกเราแล้วเข้ามาหา
ได้เจอไปเจอนายดีๆนายใจดีๆเข้ากับนายให้ได้เข้ากับเพื่อนให้ได้นะ อดทน ความหวังก็คือเท่าไหร่นะนายสิบ ไปต่อใช่ไหมไปต่อใช่ไหม
ทำได้ครับเจ้านะเลยโอเคโอ้มันสิมี
ต้องหวังได้ละเดี๋ยวพันกว่าเนี่ย เอาไปได้ละคุณจะไปคุณนั่ง
จ้า ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากไม่อยากกินแล้วกินแล้วไม่อยาก
อ้าวเชิญแขกรับประทานอาหารเลยค่ะ มามามา มาดูอาหารจ้า เอาตำส้มตำหน่อยตำส้มตำหน่อย อาหาร นี่ ข้าวผัด
ก้อนหมูกันได้มาที่หลังกินก้อนหมูกัน
ยำจ้ายำยำยำ เอาเลยเอาเลย เอาปลาเล็กปลาเล็กกินก่อน เนี่ยตักเอาตักเอา เนี่ยตักเอาตักเอาไปกินก่อน เดี๋ยวค่อยมากินใหม่ตักไปให้ลุงด้วยอ่ะตักเอา
ตามเลยคนฝีมือ
มาจ้าระบบขับถ่ายนะจ้า
มีส้มตำด้วยนะ เธอบริการน้ำหน่อย สาวๆบริการน้ำหน่อยจ้า อันไหน
ก็เป็นยุค
เอาป้าพองตักเลยป้าพองตักเลย
เออเดี๋ยวไปนั่งกันตรงนู้นเดี๋ยวกูคอยส้มตำ
นั่งแรงก็
ไปตรงตำเราเลย
อืม
เออข้าวเหนียวก็มีนี่ ไม่ลืมข้าวเหนียวเนี่ย
อยู่หลังบ้านไปเอาไหม เออไปไปเอาตักเอาเลย ตักเอาเลย
มาทีหลังเราเอาก่อนไปเลย
ยังเจียวมันฝืน
แม่กาตำบักหุ่งสาวสวนแตงว่าสิล่าวงการว่าได้ขูดบักหุ่งอีกว่าซั่นว่า
จ้าเดี๋ยวตักผมจีนแล้วนั่งกินนะเนี่ย
เอายายตักไปก่อนก็ได้เดี๋ยวให้พี่ของตามไป
ยายตักก่อน
เออตักเอาเลยตักเอาเลย อันนั้นเป็นกะทิยาย
เอาป่าก็คือตรงนั้นน่ะยะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้า งานเลี้ยงส่งลูกไส้ สู่ขวัญลูกไส้เกณฑ์ทหาร ไปทหารพัดหนึ่งจ้าทหารเรือพัดหนึ่ง
แกงแซ่บเมื่อนั้นเอามาแกงแซ่บ
เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รับประทานอาหาร อันนี้เป็นข้าวผัด มีข้าวผัด มียำ มีขนมจีน น้ำยากะทิ น้ำยาป่า แล้วก็
ยำก็น่ากิน
มีไก่ ไก่อบจ้า ยำก็น่ากินนะจ๊ะ
จ้าคุณพ่อไปไหน
จ้าตามาเด้อตา มาเด้อ มาเด้อ อืม ตักเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยกินไปเรื่อยๆ เนี่ยเสียงเสียงโคกเสียงสากป้องเล่งป้องเล่งเป็นตาแสบเถอะ
ยายน้ำอะไร
เบิ้ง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 โคก
ยายน้ำเปล่ายายน้ำเปล่าของยายยายน้ำแข็งไหมบอกเรียกว่าผู้เฒ่ากินน้ำเปล่าอืมเอาน้ำแข็งอยู่
เป็นได
ขอโทษนะจะ
อืมนั่นแหละเอาเลย นี่ไงข้าวเหนียวเนี่ย อ่ะเอาข้าวเหนียวอ่ะ เอาตั้งไว้ตรงนั้นแหละใครจะกินก็จะได้กินไง เดี๋ยวเขาตักส้มตำไปให้ สาวสวยเสิร์ฟน้ำจ้า น้องเบียร์ เอาอย่างก่อนลุงรุ่น เอาพี่ฟองเสิร์ฟ
แต่ไม่มีเล็กมือเลยนะ
เอามือโหลดพี่ฟอง เอามือโหลดเท่ากับสีใส่มือกินคือเก่าน่ะ อร่อยไหมไก่อร่อยไหม
ไก่อร่อยใช่ไหมจ๊ะ
ใครชิมไก่แล้วยกมือขึ้น แซ่บป่ะ ไหน ประธานบอกแซ่บไก่แซ่บอาจารย์พี่น้อง คุณยายเดี๋ยวชิมบ่
ไม่ได้จิ้มนะแต่ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะกินเปล่า ว่าเราหิว
<laughs> ทดมาจัดเลยนะลูก
แล้วหม้อน้ำยัง
เออผู้นี้ซิมแล้ว น้ำยาป้าเป็นไดคะสาวสวนแตง
แซ่บ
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 อืมแซ่บ
แซ่บหรือว่าแซ่บหรือว่าฟื้นใจเบาบ่หรือจังได
ออกกล้องวะตี
แซ่บอีหลีหรือจังไดหรือแซ่บอีหลี
ทีมงานแบบนี้
ทีมงานสับสน ทีมงานสับสนว่าแซ่บว่าแซ่บอืม
เห็นแตลูกชิ้นแต่เด็ก
เอ่อตีนอยู่ในน้ำยาป้า
เอาน้ำยาอย่างมาล่ะ
เอ่อลูกชิ้นอยู่ในน้ำยากะทิจ้า อากันหาตีน ตีนไก่อยู่อยู่ในน้ำยาปลา
เอาไม่ได้แอม
เดี๋ยวถามคุณยายก่อนเป็นไดคุณยายแซ่บบ่
แซ่บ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 
เอ้ยแซ่บกำลังตีป้าพองดี
แซ่บจ้า
ป้าพอง
ตัวกับพ่อแซ่บว่าสิบ่ได้กินเด้
ป้าพองก็จำใจแซ่บดิ
แล้วยายเนาะ
มีคนพูด
ป้าหมอแนะนำยัง
เอาเอาสไปซ์
แต่ก็แซ่บก็บ่ไปแซ่บอีหลี
อะไรอะไรมันกระสูตำมันคงไม่ได้เนาะ
อืม
มันมาเบื่อเนาะ
บ่พอประเดก
น้าเล็กมาผูกเออแสดงความยินดีกับทหารใหม่
เป็นทหารก็ก็อดกระทนนะน้องตาม
ย่ำคือกันมันว่าเอาย่ำคือมี
เผื่ออนาคตจะได้เป็นนายร้อยนายพันเหมือนเขา
สาธุสมพรปาก
ไปก็ขอให้ไปดีมาดี เจ๊เราสวยเจ้าย้ายเอามาหวยตักกินให้
นี่ขออนุญาตนะจอกนะจ๊ะ ลง YouTube ด้วยกันค่ะ
ไม่มีอะไรนะเนี่ย
ไม่มีอะไรพูดเลยเฉยๆพูดอะไรดีๆนะตามนะ
น้าจอกบอกว่า
มีชัย
น้าจอกบอกว่าเอายศสูงสูง อ่าเชิญรับประทานอาหารค่ะ ตักเลยตักเลย อ้าวลุงมาแล้วลุงมาแล้วนู่นรถลุงกำลังมา อ่ารถลุงกำลังมาอีกแล้ว อยู่ในนั้นแหละเออหยิบเลย เอออันนั้นอยู่ในนั้น
ตั้งใจทำให้สำเร็จจะได้จะเป็นเจ้าคนนายคน
เดี๋ยวเย็นนี้จะตำส้มตำกินกันเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยว
เป็นเจ้าคนนายคนจะได้มา
ล้มเดี๋ยวมันเดี๋ยวมานี่
เดี๋ยวค่าเดินทางเป็นค่าเดินทางเลย
อืมโอ้ยแบงค์ใหญ่ด้วย
ค่าเดินทางเนาะเราจะได้ไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทหารเรืออาจารย์บอก ทหารเรือจะดี
โอ้ยผิวสวยๆไม่น่าเป็นทหารเดี๋ยว เออเดี๋ยวก็
ไปทดสอบความอดทน
เอ๊ะปสหกเดือนเองมั้งเหรอ
หกเดือน
ไปเรียนในร้อย ไม่ได้ก่อน
ไหนค่ะอาหาร
ไม่ไหวค่ะแซ่บจัดแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ไปละตัว
ขยัน ทำงานตัวเองก็ต้อง
ตามที่ขอกระดาษหน่อย
เหมือนลูกนะ
มาผูกแขนให้ผูกพันยังมาอยู่มันเนี่ยเป็นมือดี
อืม
แพงด้วยลูกเด้อมาผูกแขนให้ผูกพัน
ไม่ต้องหน่อย
เท่าไหร่ลูก ได้เท่าไหร่
ไปเรียกเรียนห้องทหารมีอะไร
สี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ด
ปังน้องป้า
สี่พันเจ็ดร้อย
เจ็ดศูนย์อีกแล้ว
สี่พันเจ็ดร้อยจ้า
สี่เจ็ดก็ได้
รางวัลที่หนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ ไปหาเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สี่เจ็ดก็ได้เจ็ดสี่ก็ได้เนาะ ได้แล้วได้แล้ว
สี่เจ็ด
อืมถ้าจะเติมศูนย์ก็เป็นสามตัวนะสี่เจ็ดศูนย์ ได้แล้วได้แล้ว
เว้ากันรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง มื้อเช้าหาซื้อลอตเตอรี่แล้วจ้า เงินผูกแขนนั่นเลี้ยงส่งทหารได้ สี่พันเจ็ดร้อย เลขสวยเลขสวยสี่พันเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดเจ็ดสี่
ไปเห็นลูก
เอ้าไอ้ลิ้นมันเห็นอยู่ในเครื่องอย่างนั้น
แล้วก็สรุปยังน้องชมพู่
มันเห็นในเครื่องของหัวมือ
แล้วมันตายเพราะอะไร
แจกจ่ายจ้าบัดนี้ เฮ็ดหลายๆทั้งหมูกระทะ นี่แหละเพิ่นจะมาอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ
ดูว่ามันจะตกลงเอยยังไงนะ
ย่ำจ้า
เอาไปกินนู่นทางหมูหลานไหนมาได้ใส่เสร็จแล้วค่ะใส่ผัก
ตอนนี้ก็โต สองทุ่มกว่าแล้วจ้า แกก็เริ่มกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพ่อของให้เพิ่น แนวกินเท่าไหร่
ไปไหมเราเหมารถไปเขา เนี่ยบอกว่าผมเราก็เอาใหญ่เลยนะ อยากไหม
เนี่ยมันเริ่มอิ่มแล้วนะ
อยากมาไม่ได้
เออเราก็ต้องไป
ให้กำลังใจลุงพลกันนะ
ใครไปก็ได้ออก
เสียงธรรมชาติได้เบาเรียน
เราต้องไปให้มันเกิดเหตุหน่อยนะ บอกตามไม่รอด ไปร้องเพลงด้วย
ตามที่ปวด
คนมันจะดังเนาะอะไรดัง หล่อเลยไม่เชื่อเชื่อ
ไปไหนนะ
ไปทหารเรือไปทหารเรือ
เขาจะไปเรียน
ทหารเรือผัดหนึ่งพี่สาวมาอวยพร
ให้ให้เขาได้ยศสูงสูง
เจ้าคนนะคน
ให้ได้เป็น
ก็ มีอะไรมาก
มากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน
พี่ขอให้โชคดี แค่นั้นแหละ
เจอครูฝึกดี
เออก็โชคดีแล้วแหละเนาะ
จบแล้วเหรอ
อืม
สั้นจริง
เตรียมอะไรเลย
โอ้พี่พี่ก้อยสั้นยังจบเลยอ่ะ
ไกเอาก่อนยุ่งหน่อยนี่เขาเรียกได้เตรียมแล้ว
เอาเอาพี่เก๋ว่าไงพี่เก๋ว่าไง
เอาเหมือนกันจะไม่เอาได้บอกเหมือนกันไม่ได้
ๆยังไงดีวะเนี่ย
มาเตอร์นั่นเฉย
มีกติกา
ไม่รู้ไม่เคยอ่ะเลย
บอกมันต้องเคย
ยังไงดีอ่ะ
เอา
ยังไงก็เอาเก๋ยังไงก็เอา
ขอให้หน้าที่การงานมั่นคงนะเป็นใหญ่เป็นโต
ขอให้เป็นทหาร
ไม่อยู่แล้ว ขอให้เป็นใหญ่เป็นโตนะ
เป็นอยู่แล้วเหรอ
ใหญ่ใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ยเนาะตั้ม
ขอให้เป็นเล็กก็ใหญ่เป็นใหญ่กว่านี้เป็นดีแล้ว
ครอบครัว ร่ำรวย ตรงนี้เนาะ แต่ไม่เจอกันกี่ปีแล้วเนี่ย
เหมือนว่านอยู่ไกลเนาะ ถามเหมือนว่านอยู่ไกลมากเลยพี่เก๋ ขอบคุณค่ะพี่เก๋ เสร็จงานเรียบร้อยแล้วจ้า